ดาราสาวดังหวังสามีเลิกเที่ยวหลังเธอคลอดลูก หวังสามีเลิกเที่ยว ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่แล้วสำหรับนักร้องสาวเนย วรัฐฐานะคะ และสามีนักบินฤทธิ์กาชัย ที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกซึ่งเป็นเพศชายท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับที่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนกันออกงานอีเวนต์พร้อมเปิดใจเป็นครั้งแรกในฐานะพ่อแม่ป้ายแดงโดยเนยเผยว่าตอนนี้อายุครรภ์ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้ว แม้จะกังวลหลายเรื่องทั้งเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลือกโรงเรียนไปจนถึงการปรับตัวหลังคลอดแต่ตอนนี้ก็ดูแลตนเองอย่างเต็มที่ทั้งเรื่องอาหารพักผ่อนและพยายามไม่เครียด โดยฤทธิ์บอกว่าตื่นเต้นมากมากกว่ากังวล ตอนแรกอยากได้ลูกสาว แต่พอรู้ว่าได้ลูกชายก็ยิ่งดีใจใหญ่ เพราะจะได้มีเพื่อนเล่นกีฬาและใช้ชีวิตเหมือนวัยเด็กของตนเอง พร้อมแอบเผยว่าอยากมีลูกสองคน แต่เนยขอมีแค่คนเดียวพอ เพราะจะได้ดูแลได้อย่างเต็มที่สำหรับชื่อของลูกนั้นทั้งคู่บอกว่าเตรียมไว้แล้วเป็นชื่อสั้นๆพยางค์เดียว ใช้ได้ทั้งไทยและอังกฤษแต่ขอยังไม่บอกนะคะโดยกำหนดการคลอดเป็นช่วงเดือนมกราปีหน้าค่ะ นอกจากนี้สาวเนยยังพูดถึงด้านความสัมพันธ์ พอรู้ว่ามีลูกมันกระชับขึ้นไหม จริงๆเหมือนเดิมสำหรับเนยกับพี่ฤทธิ์เราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร ก็จะมีแค่เนยจะคิดไปถึงตอนหลังคลอดมากกว่าว่าจะอยู่บ้านเยอะขึ้นไหมนะ เขาจะกลับบ้านไวกว่าเดิมไหมนะ เราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ ลูกก็ลูกของเราด้วยกัน น่าจะช่วยกันเลี้ยงเนาะ และเรื่องของการไปเที่ยวไปกินเหล้าก็ต้องเปลี่ยนบ้างค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าหลังมีลูกแล้ว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างอัตโนมัติ แม้ในบางเรื่องที่เราไม่อยากจะเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนและแน่นอนว่าความเหงาที่เราเคยมีในครอบครัวนั้นจะไม่มีอีกเลยล่ะค่ะ แม้ได้ยินแบบนี้แล้วหลายๆคนคงอยากจะมีลูกกันแล้วใช่ไหมคะ